เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังข่าวสารต่างๆ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้จริง ๆ แล้วประเทศไทยมันขับเคลื่อนด้วยพลังอะไรกันแน่ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองหรือเศรษฐกิจที่เราเห็นผิวเผินนะครับ แต่มันมีโครงสร้างอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้นมาก ซึ่งกำลังกำหนดอนาคตของพวกเราทุกคนอยู่ ในการสรุปข้อมูลครั้งนี้ เราจะมาเจาะลึกถึงพลังที่มองไม่เห็นเหล่านั้นกันครับ เริ่มกันที่ตัวเลขนี้ก่อนเลยครับลบ หกพันหกร้อยสอง บาท เห็นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ คือตัวเลขนี้มันไม่ใช่แค่สถิติทั่วไปนะครับ แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นทุกเดือนกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มันคือตัวเลขที่ติดลบ คือภาวะเงินไม่พอใช้ ทั้งๆที่ทำงานเต็มเวลาตามที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ตาม และนั่นแหละครับ มันก็นำมาสู่คำถามใหญ่ของเรื่องทั้งหมดนี้เลยว่า ไอ้ค่าแรงขั้นต่ำที่รัฐกำหนดเนี่ย มันพอที่จะให้คนคนหนึ่งใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ อย่างมีศักดิ์ศรีได้จริง ๆ หรือเปล่า โอเคครับ เพื่อจะเข้าใจภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ย เราต้องเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ที่มันจับต้องได้กันก่อน นั่นก็คือ วิกฤต หกพันหกร้อยสอง บาท ที่ครอบครัวแรงงานครอบครัวหนึ่งต้องเผชิญในทุกๆ เดือน อ่ะ ลองมาดูตัวเลขในตารางนี้กันนะครับ จะเห็นว่ารายรับเนี่ยมาจากค่าแรงขั้นต่ำที่โคราชได้มา เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่พอไปดูฝั่งรายจ่าย โอ้โห สูงถึง หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเลยนะ แล้วนี่ขนาดว่าประหยัดสุดๆ แล้วนะครับ ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเลย เป็นแค่ค่าอาหาร ค่าเช่าห้อง ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินราง สุดท้ายแล้วมันก็เลยติดลบอยู่ หกพันหกร้อยสอง บาททุกเดือน ย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่ปัญหาการใช้เงินเกินตัว แต่เป็นปัญหาที่โครงสร้างค่าแรง มันไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพจริง ๆ เอาละครับ พอเห็นตัวเลขแล้วเรามาเจาะลึกกันต่อดีกว่า คือไอ้ตัวเลขที่มันติดลบ หกพัน กว่าบาทเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของคนใดคนหนึ่งนะ แต่มันเป็นแค่อาการที่แสดงออกมาให้เราเห็นเท่านั้นเองครับ ส่วนสาเหตุที่แท้จริงของมันเนี่ย มันคือโครงสร้างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังต่างหาก คือถ้าจะให้เปรียบเทียบง่าย ๆ เลยนะ เศรษฐกิจไทยเราเนี่ยเหมือนกับนักกีฬาที่ใช้ยาโด๊ปอะครับ คือการอัดฉีดเงินกระตุ้นเป็นครั้งๆไป เพื่อชดเชยกำลังซื้อที่มันน้อย เพราะฐานค่าแรงเราต่ำ ซึ่งวิธีนี้มันก็สร้างแต่หนี้สาธารณะไปเรื่อยๆ โดยที่เศรษฐกิจไม่ได้โตอย่างยั่งยืนจริง ๆ ในขณะที่ถ้าเราไปดูเศรษฐกิจเกาหลีใต้เนี่ย เขาเลือกที่จะสร้างกล้ามเนื้อครับ นั่นคือการสร้างฐานรายได้ที่แข็งแกร่งถาวรมาจากค่าแรงที่สูงทำให้ จี ดี พี ของประเทศเขาเนี่ยมันเติบโตจากกำลังซื้อของคนในประเทศจริง ๆ เพื่อให้เห็นภาพอำนาจซื้อที่มันต่างกันแบบชัดๆ เลยนะ ลองดูข้อมูลนี้สิครับ ถ้าจะซื้อบุหรี่หนึ่งซอง แรงงานไทยต้องทำงานถึง เจ็ดสิบสอง นาทีเลยนะ แต่แรงงานเกาหลีใต้ใช้เวลาทำงานแค่ ยี่สิบเจ็ด นาทีเอง โอ้โห นี่แหละครับคือมูลค่าของแรงงานที่มันต่างกันอย่างมหาศาลจริง ๆ แต่ปัญหามันไม่ได้มีแค่นั้นนะสิครับ มันซับซ้อนกว่านั้นอีก เพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่าการทุจริตเชิงนโยบายเข้ามาเกี่ยวด้วย ซึ่งนี่มันไม่ใช่แค่การรับเงินใต้โต๊ะกันแบบง่ายๆนะ แต่มันคือการใช้ช่องโหว่ของกฎหมายเลย เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่างถูกกฎหมาย ซึ่งกรณีของอุตสาหกรรมอ้อยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดเลยครับ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องนี้ ถ้าเราดูแค่ผิวเผินนะ ดูแค่ตัวเลขที่เป็นทางการ ก็จะเห็นว่าเขามีระบบแบ่งผลประโยชน์ เจ็ดสิบ ต่อ สามสิบ ระหว่างชาวไร่กับโรงงานน้ำตาล ฟังดูแฟร์ดีใช่ไหมครับ เกษตรกรได้ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โรงงานได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องจริงมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลย เพราะความจริงที่เขาไม่ได้บอกก็คือ มูลค่ามหาศาลจากผลพลอยได้เนี่ย มันไม่เคยถูกนำมาแบ่งด้วยเลยครับ ทั้งกากอ้อยที่เอาไปขายเป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าได้ หรือกากน้ำตาลที่เอาไปผลิตเอทานอลได้อีกกำไรทั้งหมดตรงนี้เนี่ย โรงงานเก็บไปคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆครับ ทั้งมั่งที่ความจริงแล้วอ้อยหนึ่งตันเนี่ย ให้กากอ้อยมากกว่าน้ำตาลถึง สาม เท่าเลยนะ นี่แหละครับคือความไม่เป็นธรรมที่มันซ่อนอยู่ในโครงสร้าง แล้วไอ้ระบบเศรษฐกิจแบบเนี้ยมันจะอยู่รอดมาได้ยังไง แน่นอนครับ มันก็ต้องมีโครงสร้างอำนาจทางการเมืองมาคอยปกป้อง ซึ่งเราจะมาดูกันต่อว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง คือถ้าเรามองลึกลงไปในความขัดแย้งทางการเมืองของไทยนะครับ แกนกลางของมันเลยคือการสู้กันของสองแนวคิดใหญ่ ๆ ฝ่ายแรกคือฝ่ายปฏิรูปโครงสร้าง ที่เขาต้องการจะทลายการผูกขาด แล้วก็สร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ขึ้นมาจริง ๆ ส่วนอีกฝ่ายคือฝ่ายผู้พิทักษ์ระบบ ที่เขามุ่งจะรักษาระบบอำนาจแบบเดิมเอาไว้ โดยใช้กลไกต่างๆ ในรัฐธรรมนูญ เช่นวุฒิสภา หรือองค์กรอิสระมาคอยกำกับดูแลอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งอีกทีหนึ่ง นี่คือการต่อสู้ที่เดิมพันด้วยทิศทางของประเทศอย่างแท้จริงเลยครับ แต่ครับ แต่ในขณะที่การเมืองในบ้านเรากำลังเข้มข้นเลยเนี่ย บนเวทีโลกมันมีเกมที่ใหญ่กว่านั้นมากกำลังเดินอยู่ แล้วประเทศไทยเรานี่แหละครับกำลังจะกลายเป็นตัวละครสำคัญในเกมนี้แบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย คือหลายครั้งเลยนะครับที่สังคมเรามักจะถูกดึงความสนใจด้วยข่าวอะไรก็ไม่รู้ ที่มันไม่ได้เป็นสาระสำคัญเท่าไหร่ หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าข่าวอีหยังวะเนี่ยแหละครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราเผลอมองข้ามประเด็นที่มันสำคัญกว่ามาก ๆ ไป ประเด็นที่สำคัญกว่ามาก ๆ ก็คือ ในขณะที่เรากำลังง่วนอยู่กับดราม่ารายวันเนี่ย สมรภูมิที่แท้จริงมันคือสงครามแย่งชิงทรัพยากรโลกครับ โดยเฉพาะแร่หายากหรือ rare earth ซึ่งมันจำเป็นมาก ๆสำหรับเทคโนโลยีแห่งอนาคต ตั้งแต่สมาร์ทโฟนไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าเลย แล้วตอนนี้เนี่ยประเทศไทยได้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเกมนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ ไทม์ไลน์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นครับว่าทำไมอยู่ๆดีประเทศไทยถึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญขึ้นมา คือพอแหล่งทรัพยากรเดิมๆในตะวันออกกลางกับแอฟริกามันเริ่มไม่มั่นคง ชาติตะวันตกก็เลยต้องหาแหล่งใหม่ เพื่อสร้าง supply chain ของแร่หายากที่ไม่ต้องพึ่งพาจีน แล้วการที่ประเทศไทยเราไปลงนาม เอ็ม โอ ยู ด้านแร่หายาก ก็เท่ากับว่าเราได้ก้าวเข้าไปในสนามรบนี้อย่างเต็มตัวแล้วนั่นเอง พอเห็นปัญหาเห็นความท้าทายที่มันใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วเรามีความหวังอะไรเหลืออยู่บ้าง มันพอจะมีกลไกอะไรที่จะมาช่วยปกป้องผลประโยชน์ของส่วนรวมได้ไหม ก็มีนะครับ อย่างพรรคฝ่ายค้านเองเนี่ยเขาก็ได้กำหนดยุทธศาสตร์การทำงานขึ้นมา ซึ่งเขาเรียกมันว่าฝ่ายค้าน จี พี เอส ครับ เหมือนเป็นระบบนำทางให้ประเทศเราเลย โดยมีเป้าหมายสองอย่างที่ทำควบคู่กันไป หน้าที่แรกเลยคือการติดตามและแจ้งเตือนครับ ก็คือคอยตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างใกล้ชิด แล้วก็ส่งสัญญาณเตือนเมื่อเห็นว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล ส่วนหน้าที่ที่ สอง ก็คือการเสนอแนะเส้นทางที่ดีกว่า คือไม่ใช่แค่ค้านอย่างเดียว แต่ต้องเสนอทางออกและนโยบายใหม่ๆ ผ่านกลไกของสภาด้วย แต่พลังในการตรวจสอบเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่ในระบบการเมืองอย่างเดียวนะครับ ยังมีอีกพลังหนึ่งที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นอำนาจที่ สาม ก็ได้ ซึ่งเป็นพลังที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็มาจากที่ที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ และนี่แหละครับ คืออำนาจที่ สาม ที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆเลย ก็คือกลุ่มศิลปินแรปเปอร์ครับ ที่ตอนนี้เนี่ยได้กลายมาเป็นเหมือนกลไกตรวจสอบภาคประชาชนที่แข็งแกร่งสุดๆ ไปแล้ว พวกเขาทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ตรวจสอบอิสระที่ทำงานแทนหน่วยงานรัฐไปเลย อย่าง Hawk Hacker ที่ไปแกะรอยเส้นทางการเงิน เหมือนปปงทำเอง หรือ ไอ แอล เอส Leak ที่สื่อสารความเจ็บปวดของเหยื่อออกมาได้ลึกซึ้งกว่าหน่วยงานรัฐเสียอีก นี่คือการทานอำนาจจากภาคประชาชนที่แท้จริงเลยครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ การต่อสู้ของพลังต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันจะมาสรุปลงที่ สอง สมรภูมิใหญ่ ๆ ในอนาคตอันใกล้นี้ หนึ่ง คือการต่อสู้เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นเหมือนกติกาหลักของประเทศ และ สอง คือการต่อสู้เพื่อผลักดันให้เกิดค่าจ้างเพื่อการดำรงชีพครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ค่าแรงขั้นต่ำนะ แต่เป็นค่าจ้างที่ทำให้คนทำงานสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรีจริง ๆ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่การวิเคราะห์ข้อมูลชุดนี้อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในระบบที่มันซับซ้อนขนาดนี้ ที่เต็มไปด้วยโครงสร้างอำนาจและพลังที่มองไม่เห็นเนี่ย ศักยภาพที่แท้จริงที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง มันอยู่ที่ไหนกันแน่